นิทานก่อนนอนคืนนี้ เป็นเรื่องของนกกระจิบตัวเล็กนิดเดียว ชื่อว่ากระจิบจิ๋วนะจ๊ะ กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในป่าใหญ่แสนร่มรื่น มีต้นไม้สูงใหญ่เสียดฟ้าเรียงรายเต็มไปหมด ดอกไม้ป่านานาชนิด ก็พากันอวดสีสันสวยงามสะพรั่งไปทั่วทุกหนแห่ง สายลมอ่อนๆ พัดโชยมาเอื่อยๆพาให้กลิ่นหอมเย็นของดินและดอกไม้ลอยอวนไปทั่วป่า บนกิ่งไม้ใหญ่ที่สูงที่สุด มีรังนกเล็กๆ ซ่อนอยู่ท่ามกลางใบไม้สีเขียวครึ้ม ในรังนั้นมีลูกนกกระจิบตัวเล็กกระจิตริดอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อว่ากระจิบจิ๋ว กระจิบจิ๋วเป็นลูกนกที่ขี้กลัว หวาดระแวงไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แม่นกกระจิบเป็นห่วงลูกน้อยของแม่มาก เพราะกลัวว่ากระจิบจิ๋วจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกกว้างได้อย่างยากลำบาก ถ้ากระจิบจิ๋วยังคงขี้กลัวแบบนี้อยู่ วันหนึ่ง แม่นกกระจิบสอนให้กระจิบจิ๋วหัดบิน กระจิบจิ๋วสั่นไปทั้งตัว ปีกเล็กๆของมันยังไม่กล้าตีลมแรงๆเลย แม่นกจึงพูดกับลูกน้อยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า กระจิบจิ๋วลูกรัก ไม่ต้องกลัวนะลูก ลองดูอีกครั้ง แม่จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ กระจิบจิ๋วได้ยินดังนั้นจึงมีกำลังใจขึ้นมา มันสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วตัดสินใจกระพือปีกเล็กๆของตัวเองออกไปอย่างสุดกำลัง วินาทีแรกที่มันทิ้งตัวลงจากรังอันอบอุ่น กระจิบจิ๋วรู้สึกเหมือนกำลังลอยละลิ้วตกลงไป แต่แล้วสัญชาตญาณของการเป็นนกก็ผลักดันให้มันกระพือปีกถี่ๆ และร่อนลงมาสู่พื้นดินได้อย่างปลอดภัย แม้จะไม่สง่างามนัก แต่ก็ถือว่าสำเร็จ แม่นกยิ้มอย่างดีใจ แล้วพูดกับลูกน้อยว่า เก่งมากจ้ะลูกรัก ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เราก็จะทำสิ่งต่างๆ ได้สำเร็จนะจ๊ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กระจิบจิ๋วก็ไม่กลัวการบินอีกต่อไป มันฝึกบินทุกวันจนแข็งแรงขึ้นมาก และออกสำรวจโลกกว้างด้วยความกล้าหาญ กลายเป็นนกกระจิบที่มีความสุขที่สุดในป่าเลยล่ะจ๊ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญและความพยายามจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะจ๊ะเด็กๆ คืนนี้ฝันดีนะจ๊ะคนดี